สวัสดีครับ ผมนายว Worapong Niambandan ชั้นม.4/1 เลขที่8วันนี้ผมจะพาไปทำความรู้จัก ประวัติความเป็นมาหรือว่าข้อมูลต่างๆ ที่เกี่ยวกับจังหวัดสุพรรณบุรีครับผม หัวข้อแรกก็จะเป็นประวัติความเป็นมานะครับ สุพรรณบุรีเป็นจังหวัดหนึ่งในภาคกลางของประเทศไทย ห่างจากกรุงเทพมหานคร 107 กิโลเมตร จังหวัดสุพรรณบุรี แบ่งเขตการปกครองออกเป็น 10 อำเภอและ 110 ตำบลครับ ชื่อไทยอื่นๆของจังหวัดนี้นะครับ ก็จะมีสุพรรณ พันธุมบุรี ทวารวดีศรีสุวรรณภูมิ สองพันบุรี ความสำคัญในด้านวรรณคดีนะครับ เป็นเมืองต้นกำเนิดแห่งตำนานขุนช้างขุนแผน วรรณคดี เรื่องราวและสถานที่ที่ปรากฏตามท้องเรื่องยังคงมีให้เห็นในปัจจุบัน อาทิ บ้านรั้วใหญ่ วัดเขาใหญ่ ท่าสิบเบี้ย ไร่ฝ้าย วัดป่าเลไล วัดแค อำเภออู่ทอง และอำเภอศรีประจันครับ หัวข้อต่อมาก็จะเป็นประเพณีของจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ก็จะมีประเพณีทิ้งกระจาด ประเพณีงานอนุสรณ์ดอนเจดีย์ประเพณีตักบาตรกลางน้ำครับ ต่อมาก็จะเป็นอาหารที่ขึ้นชื่อของจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ 1ครับ กุ้งแม่น้ำทอดเกลือครับ 2ขนมสาลี่ และ 3ปลาม้านึ่งมะนาวครับผม ต่อมาก็จะเป็นการละเล่นพื้นบ้านของจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ การละเล่นพื้นบ้านของจังหวัดสุพรรณบุรีคือ การเล่นคอนครับผม การเล่นคอนภาษาส่งเรียกว่าอินก้อนครับ เป็นประเพณีของหนุ่มสาวโดยเฉพาะ มีการละเล่นโยนลูกช่วง และร่ายรำตามจังหวะเพลงแคนและกลอง แล้วจึงแยกนำไปพูดคุยเป็นคู่ๆครับ โอกาสที่จะเล่นนะครับ เป็นวันตรุษจีนจนไปถึงวันสงกรานต์เลยครับ หัวข้อต่อมาก็จะเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นของจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ การทำเครื่องจักสานจากไผ่หวาย บ้านโพ ตำบล บางปลาม้าครับผม การทำเครื่องจักสานจากไม้ไผ่ครับ มีทั่วพื้นที่ของจังหวัดสุพรรณบุรีครับ แต่ที่บ้านโพครับจะมีลักษณะที่แตกต่างหรือว่าลักษณะที่พิเศษจากที่อื่น ก็คือจะมีฝีมือในการประดิษฐ์ลวดลายที่ประณีตและละเอียดครับ หรือว่าลวดลายที่ยาก เช่น ลายดอกพิกุล ลายหนามทุเรียน ลายดอกลั่นทม หรือว่าลายสตางค์ครับ นอกจากนี้ยังมีการพัฒนารูปแบบให้เหมาะสมกับการใช้งานครับ จึงทำให้ การประดิษฐ์เครื่องจักสานที่บ้านโพมีชื่อเสียงไปทั่วประเทศครับผม หัวข้อต่อมาก็จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดสุพรรณบุรีครับ จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับมีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายหลายที่มากเลยครับ แต่วันนี้ผมจะยกตัวอย่างมา 4 สถานที่ท่องเที่ยวนะครับ 1ครับเป็นอ่างเก็บน้ำหุบเขาวงครับผม 2เป็น พิพิธภัณฑ์ลูกหลานพันมังกรครับ 3เป็นอุทยานแห่งชาติพุเตยครับ และ 4เป็น พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติสุพรรณบุรีครับผม ขอบคุณครับ